สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องโชคดีดอน ยูทูป นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชม มีข่าวดีที่สุด ของผู้สูงอายุนะครับ มาเล่าให้ฟังครับวันนี้ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวานนี้เป็นวันผู้สูงอายุแห่งชาติ สิบสาม เมษายน สิบสี่ เมษายนวันนี้ก็เลยนำข่าวที่ดีที่สุดสำหรับผู้สูงอายุ ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาเล่าให้ฟังครับ สรุปสรุปสั้นๆนะครับก็คือปลายเดือนเมษายน หกห้า นี้ พี่น้อง ผู้สูงอายุนะครับ ที่เป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยจะได้รับการตกเบิกห้าเดือนเดือนละร้อยเข้าบัตรจะได้รับสูงสุดห้าร้อยส่วนผู้ที่เคยได้รับเงินห้าสิบบาทเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็จะได้รับการตกเบิกห้าเดือนเช่นกันเดือนละห้าสิบ ห้าเดือนก็สองร้อยห้าสิบ ก็ ประมาณปลายเดือนเมษาจะได้กดเงินนะครับหลังจากนั้นก็จะได้ทุกเดือน เดือนละร้อยใครที่เคยได้ห้าสิบก็จะได้ทุกเดือนเดือนละห้าสิบตั้งแต่พฤษภาจนถึงกันยาจะได้ทุกเดือนนะครับหลังจากปลายเมษาได้รับตกเบิกแล้วรายละเอียดนี้ก็ ขอขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากเว็บไซต์ข่าวกรุงเทพธุรกิจนะครับซึ่งเว็บไซต์ข่าวนี้เป็นเว็บไซต์ข่าวที่มีชื่อเสียงและก็เป็นเว็บไซต์ไซต์ข่าวที่ มีความแม่นยำทางข้อมูลข่าวน่าเชื่อถือที่สุดและก็ลงข่าวนี้ เว็บไซต์กรุงเทพธุรกิจได้ลงข่าวนี้เมื่อ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือเมื่อวานนี้ครับเราจะแนบลิงก์ข่าวนี้ของเว็บไซต์ข่าวกรุงเทพธุรกิจให้ท่านผู้ชมได้อ่านเองที่คอมเมนต์แรกอีกครั้งนะครับ รายละเอียดบางส่วนที่เรานำมาเล่าให้ฟังจากเว็บไซต์ข่าวกรุงเทพธุรกิจก็คือ นางสุจิตราพิทยานรเศรษฐ์ อธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุเปิดเผยว่า รัฐบาลได้ให้ความสำคัญในการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิต ผู้สูงอายุทุกกลุ่ม โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยและได้รับสิทธิในการ ลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กรมกิจการผู้สูงอายุโดยคณะกรรมการบริหารกองทุนผู้สูงอายุ ได้อนุมัติแนวทางการจ่าย เงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้นะครับ หนึ่ง ผู้สูงอายุที่มีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อปี ได้รับเงินสงเคราะห์ร้อยบาทต่อเดือน สอง ผู้สูงอายุที่มีรายได้มากกว่า สามหมื่น บาทแต่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปี ได้รับเงินสงเคราะห์ห้าสิบ บาทต่อเดือน เอาละครับเงินร้อยบาทกับเงินห้าสิบบาทต่อเดือนนี่ ก็เติมเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ซึ่ง การจ่ายเงินสงเคราะห์แก่ผู้สูงอายุ ปีหกห้านี้นะครับ จะจ่ายเงินสงเคราะห์งวดแรกในเดือนเมษายน หกห้า ซึ่งเป็นการจ่ายสำหรับเดือนตุลาคมหกสี่ถึงกุมภาพันธ์หกห้า ห้าเดือนนะครับ ซึ่งกรมบัญชีกลางแจ้งกำหนดการโอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐงวดแรกในช่วงปลายเดือนเมษายนหกห้าแต่ยังไม่ได้บอกวันที่นะครับ งวดถัดไป จะเป็นการจ่ายรายเดือนตั้งแต่พฤษภาถึงกันยายนหกห้าโดยกรมบัญชีกลางจะโอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่ง บัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกเดือนต่อไป เอาละครับจากข่าวนะครับก็บอกว่าปลายเดือนเมษายนจะได้รับตกเบิกและเดือนพฤษภาถึงกันยาจะได้รับเดือนละครั้งทุกเดือนไปซึ่งวันจ่ายเงินตกเบิก กรมบัญชีกลางยังไม่ได้กำหนดวันที่ว่าวันที่ไหนแต่ ระบุว่าเป็นในช่วงปลายเดือนเมษายนนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีที่สุดสำหรับผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับส่วนวันที่จะเติมเงินในช่วงปลายเดือนเมษายนนะครับ เราจะติดตามข่าวเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดเมื่อทราบวันที่ ผู้สูงอายุจะได้กดเงินแล้วจะนำมาแจ้งเป็นระยะระยะต่อไป สวัสดีครับ